สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสอง สามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้า website นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี bigbike ดอท คอม หากจำ website ไม่ได้เข้า Google นะครับ ค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ท่านจะเจอ website ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์ และมี YouTube Channel นะครับ Channel DBigbike อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถเจ้าคันนี้ไปลองวิ่งนะครับ MV Agusta F โฟร์ อาร์ อาร์ นะครับ เจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าเสียงมันโหดจริงๆ นี่ขนาดแค่เดินเบานะครับ พื้นฐานตัวรถเนี่ยของแต่งคร่าวๆนะครับ ท่อ Termignoni Full System เป็นไทเทเนียมมาตั้งแต่คอเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะทำกล่องด้วยนะ เห็นว่าทำกล่องด้วย แต่สไตล์รถเนี่ยแหบๆนี้ผมว่าน่าจะทำกล่องอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูว่ามันจะดิบขนาดไหนนะครับ เอกลักษณ์ของ เอ็ม วี เลยหน้าจอจะเป็นเลื่อนไหมสีฟ้าเนี่ยกระทบชิวเห็นเป็นฟ้าไปหมดเลย ตัวรถเสียงค่อนข้างดังนะครับ นี่ขนาดเดินเบานะ วิ่งนี่น่าจะลั่นน่าดู ก็ผมต้องบอกไว้นิดนึงอาจจะไม่ได้ขับซิ่งอะไรมากนะครับ ด้วยความที่ว่าอันนี้ผมลองครั้งแรกเลยที่จะเอา เอ็ม วี คันนี้ไปลองวิ่งไกลๆดูนะครับ ยังไม่คุ้นกับรถขออนุญาตยังไม่ซัดมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเส้นเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิดขวากลับรถนิดหนึ่งอือหือมันดึงดีจริงๆเลยนะครับ สี่สูบผมว่า feeling แรงบิดนี่อารมณ์เหมือนพวกสองสูบลูกโตเลยนะ ถามว่า feeling ผมว่ามันเป็นอารมณ์ดิบๆอะดิบจริงๆนะครับ ผมว่าไม่รู้ว่าด้วยสัญชาตญาณรถมันดิบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเพราะมันทำกล่องมามันถึงดิบนะ แต่ที่สัมผัสได้ผมว่าอย่างพวกปานิกาเล่เอยใส่กล่องเลส หรือว่าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ว่าปลดโหมดเนี่ย ผมว่ามันก็ยังไม่ดิบเท่านี้นะ ไอ้นี่มันอารมณ์แบบดิบไม่มีความนุ่มนวลเลยนะยุคสปอร์ตพันยุคใหม่ๆของค่ายอื่น ผมว่ามันจะทำทำอารมณ์ที่มัน friendly user มากกว่านี้นะครับ ไอ้นี่ดิบจริงๆ คันนี้เห็นมี quick shifter ที่ผมตบอย่างเดียวเลยเนี่ย อันนี้คือเขาใส่เพิ่มเติมมานะครับนะของเดิมโรงงานจะไม่มีนะครับ แล้วก็มีชิลที่เห็นเห็นกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยชิล Puig นะครับ เป็นชิลโดง feeling นี่ผมว่าทำให้นึกถึงย้อนกลับไปสมัยตัว เอส พี วัน เอส พี ทู ของ Honda เลยนะครับ เจ้า วี ที อาร์ อารมณ์ดิบๆอะแต่มันได้ความแรงของยุครถสมัยใหม่นะครับ เจ้าตัว Double R ใน เอฟ โฟร์ ของ MV Agusta เนี่ยจะได้เรื่องของโช้คที่มันเป็น Ohlins หน้าหลังเลยนะครับ ระบบผมว่า feeling โช้คมันทำออกมาได้แน่นดีนะ แน่นหนึบดี พูดถึงบังคับ control นะครับ ถามว่า feeling มันก็ไม่ได้เหมือนเจ้าค่ายอื่นๆนะครับ feeling ผมว่ามันยังคงเป็นอารมณ์ ยังรู้สึกว่ารถมันหนักๆนะครับ มันจะไม่เหมือนอารมณ์รถยุคใหม่ๆที่ว่าจะรู้สึกว่าทำไมมันเบาจัง แต่ส่วนตัวผมกลับชอบนะ หนักๆมันรู้สึกว่ามันแน่นดีนะครับ นะตัวช่วงล่างเลย แล้วก็น้ำหนักรถ แต่อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันจะแหวกกว่าเขาเพื่อนเลยคือส่วนสูงของเบาะ ณค่ายอื่นๆที่ผมลองไปขี่ หรือว่ายิ่งยุคใหม่ๆ ปีว่า สิบหก ขึ้นอ่ะ สองพันสิบหก ขึ้น ถ้าลองไปลองขี่เนี่ย จะรู้สึกว่ามันขาเราจะลงพื้นมากกว่านี้นะครับ เหมือนไม่รู้ว่าเขาปรับตัวให้เข้ากับ ฐานของคนเอเชียด้วยหรือเปล่า แต่ณตัว MV Agusta F โฟร์ ดับเบิล อาร์ คันนี้ยังเป็นคงอารมณ์สูงๆ และเบาะกว้างๆนะครับ เหมือนขาจะเต็มพื้นน้อยกว่า พัน ซีซี ที่เป็น segment ใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นนะครับ รถค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็อย่างว่านะครับ ผมขออนุญาตไม่ซัดอะไรมากนะครับ เพราะว่ายังไม่คุ้นกับรถ ขออนุญาตค่อยๆขับไปอย่างนี้แหละ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยววนเหมือนเส้นเดิมนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าตัดใหม่แล้วเดี๋ยวขึ้นสะพานตัดใหม่แล้วไปกลับรถนะครับ ถ้าดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ บางคนจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมผมสับ Quick Shifter ในรอบที่มันต่ำจังเลย แต่จริงๆรอบมันผมเมื่อกี้น่าจะสับอยู่ช่วงประมาณ ห้าหกพัน รอบปกตินะครับ เพียงแต่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ตัวหน้าจอเนี่ยจากซ้ายไปขวาสุดมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบนะครับ ซึ่งถ้าตามสเปคจริงอ่ะรอบ redline น่าจะตัดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบนะครับ แต่ตัวนี้มันทำเผื่อไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยเผื่อกรณีเราอยากปลดกล่องนะ ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ปลดไปหรือยัง ยังไม่กล้าลองนะครับ บอกตามตรง แต่ที่เมื่อกี้ผมวิ่งอยู่ก็ หกเจ็ด สับเกียร์ช่วงประมาณ ห้าหกพัน รอบแหละ แต่โอเคมันอาจจะดูรู้สึก ถ้าดูที่หน้าปัดดูไม่เห็นตัวเลขไม่ชัดเนี่ยอาจจะดูรู้สึกเหมือนไม่เยอะนะครับ เย็นแล้วนะครับ นี่ขนาดเลี้ยวเข้าตัดใหม่คิดว่าจะโล่งเหมือนปกติทุกคลิปนะครับ รถเยอะจริงๆแล้วรถวิ่งไม่ค่อยเร็วนะครับ เราก็ค่อยๆตามเขาไปแล้วกัน วันนี้ท้องฟ้าสวยนะครับ ตอนเย็น ส่วนตัวผมอยากจะเอาไปลองนะครับ อยากจะลองเจ้าคันนี้นะสุดเกียร์หนึ่งว่าลาก redline จนตัดรอบเนี่ย จะสุดที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่บอกตรงนะสปอร์ตพันผมหาถนนลากไม่ได้จริง ยิ่งโซนนี้นึกไม่ออกเลยนะครับ จะวิ่งโซนไหน แต่ผมว่า ตัด redline นี่น่าจะมี ร้อยสี่ ร้อยห้า แน่นอนครับ เพราะว่านี่ขนาดผมขับอยู่แค่ ห้าหกพัน รอบนะ ยังอยู่ประมาณ เก้าสิบ ร้อยเลย ถามว่าถนนเส้นนี้เนี่ยตัดใหม่กลางวันเหมือนจะโล่งนะครับแต่มันติดอย่างเดียวคือถนนคอนกรีตมันไม่ค่อยเรียบนะครับแล้วก็บวกกับคอสะพานเยอะมาก ไม่กล้าลากนะครับกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ๋อะไรนะพอเราพ้นสะพานนะครับ เดี๋ยวกลับรถนะครับกลับรถไปวน เส้นเข้าวงแหวนกาญจนาเหมือนเดิมนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่สัมผัสได้เวลาเราชะลอนะ รู้สึกถึงไอร้อนที่พัดมาจากแฟริ่งนะครับเพราะณตอนนี้พัดลมหม้อน้ำทำงานอยู่นะครับ รู้สึกได้เลยว่านี่ขนาดผมใส่กางเกงยีนขายาวนะครับรู้สึกถึงไออุ่น ที่พัดจากในแฟริ่งและกระทบมาที่หน้าแข้งเลยนะครับอุ่นจริงๆมันไม่เหมือน feeling เอส พัน หรือว่าพวกสปอร์ตพันของรถญี่ปุ่นที่มันจะร้อนขึ้นโครงนะครับหรือว่าที่เป็น feel คล้ายๆกับดูคติแต่ผมว่าไอ้นี่ร้อนกว่าดูคติอีกมันจะเป็นไอร้อนออกมาแผ่ใส่ขาเราเลย เครื่องมันผมว่ามันค่อนข้างดิบเลยนะครับนะตัว คันเร่งที่มัน ส่งกำลังออกมาได้นี่นี่ขนาดผมไม่ได้สับเกียร์นะครับแค่ขับมาแล้วเจอรถแล้วถอนแล้วก็พอโล่งเราเปิดคันเร่งต่อนี่ถ้าสังเกตดูดีหน้ามันจะเหมือนเชิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับมันดึงเอาเรื่องอยู่ใช้ได้เลยนะครับ เห็นตุกๆแล้วนึกอะไรได้นะครับบ่อยครั้งนะที่ผมมาลงคลิปที่ว่าเอารถลองออกมาวิ่งอย่างเงี้ยแล้วจะมีคนมาเมนใต้ใต้คลิปนะครับว่าเอ๊ะทำไมเสียงมันตุกๆเสียงมันสามล้อเลยคือโอเคเออพอเรามานั่งฟังในคลิปนะเออมันก็ใกล้เคียงนะต้องบอกตามตรงว่าผมใช้ GoPro แล้วต่อกับสายไมค์ที่มัน เอาว่าไมค์ปวกๆอันนึงอ่ะมันเลยทำให้เสียงมาแนวนี้หมดเลยนะครับแต่จริงของจริงนี่บอกได้เลยว่ามันลั่นนะแล้วมัน เสียงไม่ค่อยเหมือนโอเคโทนอาจจะคล้ายแต่นะความลั่นผมว่ามันยังเก็บเสียงยังได้ไม่ถึงครึ่งเก็บรายละเอียดของเสียงไม่ได้ถึงครึ่งที่ว่ารถมันทำออกมาเลยนะครับ เลยกลายเป็นว่ารถอะไรก็เสียงเหมือนตุกๆไปหมดเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าเสียงในบรรดาสี่สูบของรถไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับหรือรถค่ายอื่นๆนะเอาเฉพาะสี่สูบเรียง inline นะครับผมว่าเสียงมันทำออกมาได้ค่อนข้างจะแปลกออกมาจากค่ายอื่นนะครับด้วยความที่ว่าการวาง layout ของท่อเนี่ยถ้าสังเกตในรถหลายๆรุ่นหรือว่ารถทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นสี่สูบเรียง inline มันจะอารมณ์สี่มันรวมสี่รวมสองรวมหนึ่งใช่ไหมครับแล้วออกข้างสั้นๆหรือออกด้านล่าง ซึ่งมันจะอารมณ์เป็นท่อสั้นๆนะครับแต่นะเจ้าตัว เอ็ม วี เนี่ยตั้งแต่ header ม้วนลงมาข้างใต้นะครับแล้วก็ม้วนออกไปใต้คนนั่งเบาะตอนสองนะครับ ซึ่งท่อมันจะ layout ของตัว pipe กับตัว tube มันจะค่อนข้างยาวนะครับผมเลยว่ามันเลยแผดเสียงออกมาได้ไม่เหมือนท่อที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งเสียงผมว่ามันก็เป็นโหดเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ อ่ะก่อนนี้เดี๋ยว ใกล้จะถึงหน้าร้านนะครับ เมื่อกี้ผ่านจรัญสิบสามไปละ วันนี้ท้องฟ้าตอนเย็นนี่สวยนะ สีฟ้าครามเลย สำหรับคนที่ว่าดูแล้วอยากจะแนะนำอะไรหรือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรเหมือนเคยนะครับ เม้นเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ เอาว่าผมอ่านนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตอบ เพราะว่า ผมดูในแอป YouTube Studio นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือน YouTube ในมือถือทั่วไป ในมือถือของคนอื่นนะครับ ซึ่งผมว่ามันตอบค่อนข้างยากไม่ได้เหมือนใน พี ซี นะ ก็เอาว่าเม้นมา ผมอ่านหมดนะครับ วนกลับมาในร้านละเหมือนเคยนะครับ ถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Subscribe YouTube Channel DBigbike ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามดึงรถนี้มาทำคลิปต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆแหละ นี้ได้เอารูปมาถ่ายภาพนิ่งนะ หกคัน สปอร์ตพันในร้านนะครับ แล้วก็มีหาใหญ่สองคันตรงนั้นนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้วันหน้ามีเรื่องราวดีๆผมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เสียงมันลั่นจริงๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ